โอเคอ่านแล้ว ก็สวัสดีท่านผู้ชม อยู่กับผมออสการ์เกมมิ่งวันนี้ก็ อยู่กับ เต็งนะครับ ก็ อย่าลืมกดติดตามช่องเขานะครับ ช่อง Wait a minute ทำไมมันเป็นคำตอบอะครับ เดี๋ยว zero bug เว้ยเซิร์ฟเวอร์มันแปลกๆ โอเค มันเขียนว่าคำตอบก็ตกใจฮะ มี3 บาท แสดงว่าละเงินเรามีทั้งหมด 3 มีทั้งหมด0
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยว
บาท โอ้ my god ทำไมมันเขียนว่าคำตอบตกใจหมดโถ เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆนี้นะครับผม
นะ
Robux ตกใจ โอ้โห Robux
เนาะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ดู YouTube ก่อนเดี๋ยวพี่โทรใหม่
โอเค โอเค อ่ะเอา โอเค ไปเล่นเกมกันเลยนะครับผม <coughs> ก็ อยากจะเล่นมานานแล้วนะครับผมโตเกียว Midnight Racing เนี่ย แล้วผมตอนนี้ประมาณบ่าย 3 โมงนะครับผม เอ้ยบ่าย 4อะใช่ปะ น่าจะบ่าย น่าจะ17น่าจะ17:03แล้วนะ น่าจะถึงเวลาแล้วนะครับผม7:17 03เอ้ย04แล้ว โอเค อย่าเพิ่งข้ามแล้วกัน ก็ <coughs> อย่าเพิ่งก่อนแป๊บนึง รอโหลด รอโหลดแป๊บนึง ถ้าเน็ตหลุดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า ไปโหลดนู่นโหลดนี่มันเป็นปัญหาอยู่ เขาต้องแก้ไขพวกบั๊กนะคะผม ก็สู้ๆดูสันปัญหานะครับ นั่นก็คือ บั๊ก เสียงเบาวะ โอเคเบา ถ้าผมเปิดเสียงดังผมคนไหนฟังไม่รู้เรื่อง ก็มันฟังไม่รู้ใครมาเล่นอุ้ยคุณเฟอร์รารี่อ่ะผมขออนุญาตไปเล่นอันนี้ก่อนผมอุตส่าห์วางแผนมาตั้งนานแล้วนะครับผมจะเล่นด่านนี้ ก็ ส่วนด่าน เนี่ยโอคุสุภาผมกำลังผมตอนเรียนอะ ผมตอนเรียนผมวางแผนว่าจะทำคลิป แข่งรถแต่ว่าผมต้องทำภาพปกตอนที่รอลงท่อแล้วก็ดิฟ อันนี้ผมไม่ได้ spoil เน็กซิ่งที่ใส่ฟ้า Initial D นะ ไอเรื่อง Initial D ตอนแรกๆครับทาคุมิอยากจะแซงแต่ว่าทาคุมิเขาจะแซงแบบ ยังไง ที่รอลงท่อนะครับ ก็อดใจรอแป๊บหนึ่งนะครับผม ก็ต้อง ตอนนี้ผมถ้าผมคิดขึ้นมาก็ เดี๋ยวต้องมาเร็วๆนี้นะครับนี่ไอฉากนี้นะฉากนี้นะครับผม ฉากลิฟต์แล้วก็ถึงล้อลงท่อ โอเค มาครับเดี๋ยวผมโทรหาตอนแรกเดี๋ยวเขาไปทำงานเดี๋ยวเขา คุณติงนะครับผม รอนะครับผมก็ต้องรอเขาว่า ต้องมาทำหน้าปกคลิปโอเคไปเล่นกันเลยครับผม ถ้าเน็ตหลุดก็ออกแล้วเข้าใหม่นะเพราะว่า ปัญหาเน็ตหลุดคือ reconnect ต้อง reconnect แต่ว่า reconnect ไม่ได้มันต้องออกเกมเข้าใหม่มันเป็นปัญหาตรงที่เกม อันนี้เกมรูปแบบแบบมันจะมีแบบรูปแบบ map แบบนี้แล้วมันเล่นไม่ได้ ถ้าเล่นไม่ได้ก็ต้องออกเกมเข้าใหม่แล้วก็ restart เข้าใหม่อีกทีอันนี้คือแผนนะครับผม แล้วก็ ในคลิปนี้อาจจะมีปัญหาอาจจะขับรถมาด้า อ่ะถ้าคลิปต่อไปอยากทำคลิปมาด้าต่อก็ มาด้าก็สนุกนะเนี่ยผมขึ้นอันดับแล้ว เป็นอันดับอันนี้นะครับ เนี่ยนักแข่งรู้เข้ามาแข่งกันนะครับผมเอ้ยทำไมเซิร์ฟมันเริ่มน้อยขึ้นอ่ะ ต้องกด แบบนี้แล้วก็ลองกด spawn ไป spawn มาดู เอ้ยคือช้าแล้วเอ้ย แปลกๆอ่ะเดี๋ยวนะ กระโดดกระโดดโอเคโอเค test ครับผม มา แป๊บนึงมันเป็นยังไงบ้างไหม โอเคยัง โอเคมาแล้วมาแล้วรถมาแล้ว เสียงสตาร์ทเครื่องอย่างเพราะนะครับผมอ๋อเดี๋ยวละกระโดดยัง ถ้ากระโดดไม่ได้เอ๊ะมัน lag ไหมผมกลัว นี่เดิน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 แล้วก็เอะเอะเอะ โอ้ยขอโทษผิดภาษาเฉย ติดตัวผมต้องลองทดสอบถ้า ต้องมีปัญหา โอเค ตกใจนะครับนึกว่าลำโพงเฮ้ย โอเคโอเคใช่แล้วครับผมเน็ตหลุด มันเป็นปัญหานะครับผมตรงที่เกม จริงด้วย มันเป็นตรงหาปัญหาตรงที่เกมมันนะครับนี่เห็นไหม launch ต่อไม่ได้แล้วอ่ะ launch ต่อได้เห็นไหม อันนี้ต้องเป็นปัญหานะต้องใจเย็นๆไว้นะครับในคลิปนี้มันเป็นปัญหานะครับ หรือขัดข้องเทคนิคนั่นแหละ ในคลิปนี้ต้องใจเย็นๆนะครับผมในคลิปนี้เพราะว่าในคลิปนี้ผมลง อีกวันหนึ่ง เพราะว่าในคลิปเนี้ยผมลงเร็วมากเนี่ยเหมือนแบบโหลดอยู่แต่ว่ายังเป็นอย่างนี้อ่ะแสดงว่าแบบโหลด ถ้าคุณอยากกด skip ก็กด skip ไปเลยแต่ว่าต้องรอ map โหลดก่อนถ้าคลิปมันยาวก็ต้อง รอแป๊บ ถ้าเน็ตหลุดก็มีปัญหา ก็ต้องรอเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วก็กด sleep mode sleep mode คืออะไรคือเป็นแบบที่คุณกดไปแล้วจะเป็น sleep mode อ่ะ นั่นแหละครับคือเปิดคอมทิ้งไว้ไม่ได้ครับเดี๋ยวมันคอมพังถ้าคอมพังก็ ซ่อมใหม่หรือซื้อใหม่ก็เถอะนะครับถ้าคอมใหม่ก็ถ้าคอมพังก็ซื้อใหม่นะครับแต่ว่าถ้าเป็น sleep mode ก็โอเค มันก็ Windows ก็ยังโอเค ถ้า ขอโทษผมไปกินน้ำมาลงมานี่ครับซีไม่ได้สปอนเซอร์แล้วนะ ดูดิเห็นไหมเสียงรถมันดังมาก เสียงมันดังไหมเนี่ย เอาจริงๆเกมนี้มันก็ไม่ได้ดังนะครับ เพราะจริงๆเพลงมันก็ดังนะครับผมก็กลัวว่ามัน ถ้า map ไม่โหลดก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่า map มันยังโหลดไม่เสร็จเลยแกก็ อันนี้อาจจะขับดีนะครับผม แต่ว่าถ้าขับไม่ดีก็จะบอกข้อมูลผมด้วยนะ ตรงไหนลายไหนนะครับ ถ้าผมเล่นอีกไหนก็จะเป็นอยู่ที่คลิปนี้ครับ Oscar Gaming Mobile นะคะเป็นภาพรถ แต่ว่า มีที่เนี้ย มีที่นี้ ประมาณครับไม่ใช่ที่นี้น่าจะเป็นอีกไหนนะครับ ผมมีบัตรพาสปอร์ต อันนี้มันกำลังโหลดอยู่นะคะแป๊บนึง กำลังโหลดอยู่อ่ะเหมือนท่าทางจะโหลด มันโหลดไม่เสร็จนะครับผมดูดิ map มันยังโหลดไม่เสร็จเลย โอ้โหลดโซนแล้ว โหลดโซน RPM แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย นั่นไงก็ โอเคโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว map จะโหลดอยู่นะครับ เหมือนท่าทาง map จะโหลดนะครับผม ก็ถ้าคนไหนได้ยินเสียง Discord ก็ต้องเสียง ping เขาเรียกว่า ping นะครับ Discord เขาเรียกว่าออกเสียง ping นะครับผม ping คืออะไรคือเป็นเสียงนะครับ สมมติคุณต้องเสียงมันอ่ะ คุณต้องเข้าใจว่าอีเสียงนี้มันมาจากไหนก็ได้ เป็นพวกเสียงแบบ Discord นะครับ ถ้าคนไหนไม่รู้จัก Discord ก็โหลดมาได้เลยนะ ห้ามโหลด TeamSpeak เอาจริงๆ TeamSpeak อ่ะมันก็ไม่ค่อยดีนะครับ เอาจริงๆ TeamSpeak มันไม่ค่อยดีนะครับ ถ้า TeamSpeak มันดีก็ต้อง แบบไง โอเคโอเค ถ้า TeamSpeak มันก็ไม่ดีหรือเปล่าน่าจะใช่ ถ้ามันเข้ากับ TeamSpeak TeamSpeak ต้องเสียตังค์นะครับ ต้องเช่าเซิร์ฟเวอร์ โอเค คลิปนี้ผมรู้สึกไม่ยากเท่าไหร่ ก็คนไหนอยากทำคลิป เขานะครับโซซูกินะมั้งครับ น่าจะใช่ ต้องดูเป็นคลิปแรกนะ แรกอะไร เอาจริงๆผมก็อยากทำคลิป ลงเขากับขึ้นเขานะสองอย่าง แต่คลิปมันจะยาวไป นะ เอาจริงๆผมลง เขาก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมครับก็ เอ้ยถึงแล้วคลิปมันยาวเท่าไหร่ก็ไม่รู้เลยนะ โอเคจบแล้ว ก็ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือเอาไปแชร์ก็ได้นะแชร์ให้คนดู แป๊บนึง โอเค คุณเต็ง กำลังใช้ทำอะไรอยู่นะครับแป๊บนึงก็อันนี้นะคะผมบอกไว้ตั้งนานแล้วนะครับเนี่ย ผมบอกไว้ตั้งนานนะครับว่า เดี๋ยวผมแป๊บนึงผมบอกไว้ตั้งนานนะครับว่า แป๊บนึง setting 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 what setting อ๋อกดผิดจ้ะ setting มาโอเค ไปที่ตรงนี้ เมนี่โรงเรียน อันนี้ผมเลิกเรียนวันที่เท่าไหร่อันนี้คือบอกไว้นะคะผมก็ คนอยากจะเข้า Discord ก็ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับโตเกียว Midnight Racing MRT แล้วก็คลิปนี้นะครับ โอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ โอเคจบแล้วสำหรับคลิป โตเกียว Midnight Racing อ้าวโอเค11 วิไม่เป็นไร สบายๆนะครับในเกมนี้โอเคสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ